ครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วนะครับ หลังจากเมื่อเช้าลอกคลองเส้นนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เราได้ขึ้นคลองใหม่ครับ คลองที่ 2 ครับ นี่ครับ คลองที่ 2 ก็จะเสร็จแล้วครับ คลองที่ 2 นี่ครับ กำลังตักคลองที่ 2 ครับ สวนมะพร้าวบ้านหนองเย็นในอนาคตครับ อาจจะได้เป็นพ่อค้าใหญ่ก็ได้ครับ เพราะว่าคันนี้ได้ทำโคกหนองนาให้ครับ เป็นเจ้าแรกครับ ที่เราปลูกทั้งมะพร้าวทั้งมะม่วงครับ เป็นมะม่วงพวกหลายอย่างครับ เป็นสวน นี่ครับ กำลังลอกครับ วันนี้น่าจะจบครับ เพราะว่าจะหยุดสงกรานต์แล้วครับ ให้คนขับหยุดเพราะว่าคนขับเหนื่อยแล้วครับ งานต่อเนื่องครับ หยุดสงกรานต์ให้พักผ่อนครับ เดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่มารับชมรับฟังนะครับ ทีมงานมือจกสายโหดเราครับ ส่วนรถไถก็ทำงานอยู่ที่หนึ่งครับ วันนี้แยกแต่แมคโครมาทำงานคันเดียวครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ให้มาติดต่อพวกเราไปทำงานแถวบ้านได้ครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่ารถใหญ่ครับ แต่ว่าทำงานเท่ารถใหญ่ครับ มือจกเราฝีมือคุณภาพครับ โดยจานปิวครับ นี่ครับ คลองที่ 2 นี่ครับ สวยไหมครับ ฝีมือครับ เมื่อเช้าก็พาไปชมฝีมือนาตู้หนแล้วครับ สวยครับ ทีมงานคุณภาพครับ เราเน้นคุณภาพ ทำงานได้คุณภาพมากเลยครับ ใครจ้างก็สมราคาครับ สวยครับ ทำงานเน้นว่าสวยครับ ไม่ใช่ว่าเน้นว่าคอลอแคแลครับ นี่ครับ ฝีมือเขาครับ ใครอยากได้รถขุด8 ตัน ก็สอบถามผมได้ครับ ราคาไม่แพงครับ แค่นี้จิ๊บจิ๊บครับ ถ้าใครเล่นรถเท่านี้แล้วจะไม่อยากได้รถใหญ่เลยครับ เพราะว่าน้ำมันไม่เปลืองครับ น้ำมันมันอยู่ที่ ประมาณวันละ1,500กับ2,000ครับ เรารับจ้างแค่ วันละถ้าเราคิดว่าวันละ6,000เราก็เหลืออยู่ประมาณวันละ4,000ครับ ถ้าเราเหมางานก็เหมา เราเหมางานก็ได้ครับ เราเหมางานสัก วันนึงเราไปตีหน้างานครับน่าจะหมื่นกว่า นาตู้หนนี่ยัง18,000ครับเราก็ทำอยู่ประมาณ2 วัน2 วันเพราะว่าใช้รถหลายคันครับรถดำรถไถครับ ช่วยกันครับ ราคาพวกเราเหมือนอย่างกับซื้อไอติมครับใครๆก็ซื้อได้ครับ ใครๆก็ทำได้พวกคุณก็จ้างได้ครับ ราคาพวกผมมาตรฐานครับ นี่ครับนี่ก็จะสุดแล้วนะครับ นี่ก็ใกล้จะสุดแล้วครับ นี่ก็ อีกไม่นานก็สุดแล้วครับคลองโคกหนองนา โมเดล สวน มะม่วงสวนมะพร้าว เจ้าแรกเจ้าที่สองแล้วครับสำหรับ พวกผมทำนะครับ แต่น่าจะเป็น เจ้าที่สองครับ ดูครับ คนขับลงมาครับ มาชมฝีมือตัวเองครับ ยังไงครับ ครับ สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วครับนี่ครับจะเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ คนขับก็มาบอกว่าเสร็จแล้วครับ นี่ครับเขาจะดีใจแล้วครับเขาจะได้พักแล้วครับเขาเหนื่อยแล้ว เถ้าแก่เขา ถ้าเถ้าแก่มาเขาจะบอกย้ายรถอีกครับ เถ้าแก่ใหญ่ครับ อันนี้เถ้าแก่เล็ก <laughs> เถ้าแก่เล็กไม่มีคำสั่งครับ ส่วนเถ้าแก่ใหญ่สั่งอย่างเดียวครับ
แก่เล็กง่ายๆ นะ
ครับ
แก่ใหญ่ดิ
ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหลังสงกรานต์ผมจะถ่ายให้ดูอีกใหม่ครับ ช่วงนี้เขาขอพักก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ